สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเป็นเรื่องที่เครียดมาก แอปเปิล ร้องไห้ตลอดเปิดเหตุผลหลังถูกถามแผนมีลูกคนที่สาม ถือเป็นครอบครัวที่น่ารักแบบสุดๆสำหรับคู่รักมาราธอนดาราหนุ่มฟลุกจิระด่านบวรเกียรติและภรรยาสาวแอปเปิลศีรษะเหงียนซึ่งตอนนี้ก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวสุดน่ารักถึงสองคนอย่างน้องจูนี่และน้องจูน่าล่าสุดสามสิบมกราคมหกห้าแอปเปิลศีรษะเหงียนภรรยาสาวของฟลุกจิระเปิดโอกาสให้แฟนคลับถามคำถามที่อยากรู้เนื่องจากลูกๆนอนแล้วในขณะที่แฟนคลับคนหนึ่งเข้ามาถามคุณแม่วางแผนจะมีน้องคนต่อไปเมื่อไหร่คะถ้ามีอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายคะด้าน Apple ตอบกลับว่าบอกตรงๆว่าเป็นเรื่องที่เครียดมากๆเลยค่ะตอนแรกตั้งใจมีสามคนคนเล็กสุดคือผู้ชายแต่พอมีจูนี่จูน่าแล้วตอนนี้รู้สึกฟินมากจบมากเลยทำให้ไม่อยากมีอีกคนเลยแต่ใจก็อยากมีผู้ชายหนึ่งคนและตอนนี้ที่เคยทำลูกหลอดแก้วไว้ตอนจูนี่ทำมาได้ห้าคนเป็นจูนี่หนึ่งเป็นจูน่าหนึ่งเหลืออีกสามแช่ฟรีซไว้แล้วแม่ร้องไห้ตลอดเลยสงสารเขาเพราะเขาคงไม่ได้เกิดแล้วเพราะไม่คิดจะมีผู้หญิงอีกเพราะทำผู้หญิงไว้ทั้งหมดเสียใจแต่ยังคงแช่น้องไว้อีกสามคนแต่ไม่รู้จะไปรับยังไงค่ะร้องไห้แป๊บท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ